เข้าร่วมงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทท่านวิษณุ วิทยวราวัฒน์ มี
นะคะที่สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและเอกชนค่ะ
และเปิดโอกาสให้ผู้ใช้แรงงานในทุกสาขาอาชีพได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อให้เกิดความสมานฉันท์การต่างๆทางการแพทย์ โดยสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทบูรณาการร่วมกับ องค์กรเอกชนรัฐวิสาหกิจและสถานประกอบกิจการให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งต่อการจัดงานโดยมี
ท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดชัยนาทผู้ประกอบกิจการนายจ้าง พนักงานกำไร พลังของผู้ใช้แรงงานจะแฝงอยู่ในการ ผลิตผลทุกชิ้น ดังนั้นความมั่นคงความก้าวหน้าหรือความ อ่อนแอในการประกอบธุรกิจไปจนถึง ภาวะทางเศรษฐกิจของประเทศ และวิถีทาง เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานทุกท่านได้มีการพัฒนา มีความมั่นคงในการทำงาน ตลอดจนได้รับการพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อเพิ่มศักยภาพ ผมในนามของจังหวัดชัยนาท รู้สึกยินดีที่ได้มีส่วนร่วมทางระหว่างกัน อาจจะนำไปสู่ความสันติสุขในวงการแรงงาน ส่วนร่วมได้ช่วยกันจัดงานในวันนี้ถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทุกส่วน
ขอขอบคุณนะคะท่านวิษณุวิทยวราวัฒน์นะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน เดี๋ยวขออนุญาตอีกกดไลค์ให้ด้วยนะคะรบกวนกดไลค์นิดนึงค่ะแล้วก็รูปต่อไปขออนุญาตผู้บริหารขึ้นข้างบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจาก ท่านที่มาบริจาคโลหิตในวันนี้นะคะในใบสมัครนี้ค่ะจะมีแบบสอบถามจำนวน 36 ข้อนะคะซึ่งเป็นแบบวัดความดันแล้วก็ลงทะเบียนผ่านระบบคอมพิวเตอร์เพื่อเช็คประวัติของท่านนะคะและต่อไปค่ะจะเป็นการเจาะเลือดที่รอนะคะให้มานั่งรอตรงที่เก้าอี้ที่เราได้จัดไว้ตรงบริเวณด้านหน้านะคะลำเดินถ่ายรูปกับท่านประธานค่ะ เชิญค่ะ กระทรวงแรงงานค่ะขอเชิญหัวหน้าส่วนราชการได้แก่การมีห้อเลือดที่รอยเจาะเลือดนะคะอาการเป็นลม
เออเดี๋ยวเขาปิดแมสนะ ไม่แต่ไม่คิดว่าจะเป็นงี้ไง
บาร์โค้ดนะคะ แล้วก็หลังจากที่ท่านได้บาร์โค้ดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวท่านจะต้องดื่มน้ำ1ขวดนะคะ เพื่อทดแทนปริมาณเลือดที่สูญเสียไปนะคะ อย่าเพิ่งลุกจากเตียงเด็ดขาดนะคะ ให้นอนพักที่เตียงก่อนอย่างน้อยบริจาคดวงตาหรืออวัยวะนะคะ สามารถแจ้งได้ที่โต๊ะลงทะเบียนของกาชาดจะต้องวัดความดันนะคะ แล้วทุกท่านจะลงทะเบียนผ่านระบบคอมพิวเตอร์เพื่อตรวจสอบประวัติอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อตรวจสอบประวัติเรียบร้อยอย่างน้อย 5 นาทีค่ะ แล้วก็หลังจากที่50 นาทีแล้วนะคะ ก็มีท่านหัวหน้าส่วนราชการบางท่านก็ได้มาถึงบริเวณงานแล้วนะคะ ซึ่ง